สวัสดีครับพี่น้องเดินตลาดนัด ตลาดนัดเพชรบูรณ์พี่น้องเอ้ยตัวเมืองเพชรบูรณ์
อันนี้ละเอียดยิบเลย
โอ้ของหลายพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างโอ้โหปลาทับทิมกับปลานิลก็เป็นตาแซ่บพี่ล่ะ มี
ปลานึ่งน่ากิน
อืม
ปลานึ่งปลา
ตลาดนัดเพชรบูรณ์ตัวเมืองเพชรบูรณ์พี่น้องมีทุกอย่างอาหาร ลาวก็มีซุปหน่อไม้ก็มีโอ้ โอ้ ซุปหน่อไม้นะครับ
เธอไม่ไปซื้อข้าวเหรอ
อันนี้อะไรนะ กิลลี่ โอ้ลาเบ้ย
ซื้อกับข้าวอะไรอ่ะ
<laughs>
ข้าวมีเยลลี่
เออเยลลี่
มีกาก
นี่ ปลาย่าง อืม อันนี้จำพวกเส้น
อืมผัดอะไรนะ
อืม
ผัดไทยตระกูล
อืมมีผัดทุกอย่างเลยนะ
น่ากินเนาะ
โอ้ ผัดโคราชอ๋อ ผัดโคราช
หมูเด้ง
โอ้ยตลาดโคตรยาวเลยพี่น้องหัวยาวไปข้างหน้า ปูน
ว่าจะไปเล่นสไลเดอร์
แตงก็มีโอ้ลูกงามๆเนาะแตงเนาะ ถุงละยี่สิบบาท ถุงละซาว โอ้ย เรียกบ่ถูกดอกนะอาหารหลายโพดอีหล่าเรียกบ่ถูกดอก อันนี้ ต้มซุปเปอร์นี่ อืม อันนี้ของหวาน เออ อ๋อของพื้นบ้านอืม หมู หมูต้มหมูต้มโอ้ สวยๆเนาะ โอ้ยน้ำลำไย
ค่ะยี่สิบบาทเลย
อืม อาอันนี้คือบ่เป็นระเบียบจักหน่อยเถอะ
อืม
มากไม่อะจับเอาโลดบ่เป็นระเบียบดอกพี่น้อง
เป็นละห้าบาท
อืม ฝั่งนั้นก็มีเด้อเบิ่งฝั่งนั้นเด้อพุ่นน่ะ เออ ของเยอะ อ้อมไปพุ่นเอออ้อมไป อันนี้ปลา
อันนั้นข้าวเสือผ่า
อ้อมไปพุ่นก็ได้พุ่นยังไปลัดไปพุ่น อันนี้พริกกระป๋องครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากพริกกระป๋อง โอ้พริกปลูกเอง
หมาไซบีเรียน
อืม เออน้องหมา งามเนาะ
อู้ทำไมน่ารักจังเลย
เออ
ของบ้านใหม่
มา
อันอย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ของหลายพี่น้องตลาดนัดเพชรบูรณ์ โอ้ขนม อันนี้เป็นตระกูลมะม่วง โอ้พี่น้อง
ผลไม้จ้าผลไม้
โอ้
ยี่สิบยี่สิบจ้า
ฝั่งนี้เป็นฝั่งเสื้อผ้าพี่น้อง อืมโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้า เสื้อผ้าอาทร โอ้อยากมีลูกสาวเนาะ มีลูกสาวมีหลานสาวก็ได้
อันนี้คุณชอบนะสีเนี้ย
อืมมีหลานสาวที่ซื้อให้ ไม่ใช่อยู่ดอก
อันนี้จะเสือผ่าสิ
เออยางเขารู้ไปก็มีกับข้าวกันนะตรงไปคุณ โอ้คนหลายพี่น้องนี่
เรียบไปไปมือเด็ก
คนเยอะนะครับ อันนี้เครื่องมือสร้าง โอ้ หมักฝรั่ง <laughs> หมักฝรั่งนี่นะ หมักซีดา ฝรั่งก็มีด้วยพี่น้องเอ้ยฝรั่งมาย่างตลาดนัดนี่ โอ้ ย่างตะโดดบ่บ่ครบรอบพี่เด่น ตลาดแถวบ้านเขาเราสองรอบสามรอบแล้วเด่นนะย่าง
ไปไว้ก็บ่ได้มันเมื่อย เจ็บขา
โอ้ อันนี้สมพวก
จ้า
อืม
โลเจ็ดสิบค่ะ จ้า
อืม โอ้ปลากดเนาะ นี่แหละปลากด
อืม
เรื่องนี้จังเนาะ
น้ำจ้า
อู้โตสดสดเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยอยากได้ปลานี่ไปทอด
เออปลาเนื้อเด็ดปลาเนื้อ
ปลา ปลาเนื้ออ่อน
ยี่สิบบาทจ้า
โอ้เสียดายเนาะ
เอาใส่ถุง
อู้โตสดค่ะแต่ปลากดโลเท่าไหร่
จ้า ปลาโกโลสามร้อยจ้า
โอ
อืม้
มะพร้าวก็สามร้อยปลาแม่น้ำบ้านเราเนี่ย
ปลาขาว ปลาขาวอร่อย
อ๋อนี่เขาเรียกปลาขาวเหรอ
ใช่
อืมปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนสี่ร้อย
โอ
โอ้สี่ร้อย้
อันนี้ปลากดปลากดอะไร
ปลากดปลาขาวปลากดน้านี่เนี่ยปลากดแม่น้ำนี่เนี่ย ไม่ใช่ปลากดค้างปลากด
อืม
ธรรมชาติ
กดค้างมาตัวตัวดำดำ
ตัวดำหนังหนา
อืมอืมอืม มีทุกอย่างพี่น้องเลย มีทุกอย่างที่ขวางหน้า ค่อย
ปลาเลือกได้เลยค่ะถั่วแปบไหมคะพื้นบ้านจ้า
ถั่วแปบ ถั่วแปบนี่เห็นมัน
อืม
ต้มกินเนาะ
แม่นแม่นแบบเขาต้มกินเพื่อนน่ะ
เออเออเออนี่แหละแบบนี้แต่ของเขามันตายหมดแล้ว มันบกขึ้นแล้ว คนหลายพี่น้องเลย วกไปวนมาอยู่ คนเยอะคนเยอะ
โอ้ยเอาแบบนี้กันนะมันเลิศ
นี่ยัง
บางม่วงมันมันมีที่บางม่วงหรือมันเกียวดีนะ
มันเจียวก็ได้
มันเกียวมันก็มากินเนาะ
อืมมันเจียวนี่ก็ได้ ซื้อมันเจียวไปให้ลูกชายพี่น้อง ซื้อมันเกลียวไปให้ลูกชายนะครับ ผมละยี่สิบบาทสิ มันเจียวโป้สิมันเจียวยังไง
ไม่โป๊
มันเจียวอะไร เจียวสะเพรา มันเจียวสะเพรา คนเยอะพี่น้อง
แต่ว่าร้านเนี่ยสดสดบ่มี
สดๆกับคนแน่ในซอยพุ่นเหรอกุ้งเต้นก็มีนะ โอ้บักหอยเนาะขยันแกะขนาดวะ
หอยซื้อ
เออ นี่ซาลาเปาพี่น้อง ซาลาเปา เจอข้าวจี่อีกแล้ว นี่ร้านข้าวจี่อีกใหม่แล้วเนี่ย โอ้ร้านข้าวจี่พี่น้อง
ไม้เท่าไหร่อะนะ
ร้านข้าวจี่
ถึงกินไหม
กลับแล้วพี่พี่น้อง กลับแล้วแต่ว่ากับเขายังไม่ได้ครบเยอะดอก ไปเบิ่งข้างนอกอีกไหมกัน ไปดูข้างนอกอีกนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาลาน้อยบ่นะ
เออ มาละน้อย มาละน้อยมาละน้อย
พริกสิบบาทไหม
อืม สิบบาท
เอาพริกไปกลับก่อนจะกลับอย่างกับเขาบ่มีเอาพริกไปกินก่อน
เอ๊ะ แถวนี้มีเครื่องเนื้อบ่ฮะ บ่มีในใน สามแยก โอ้บ่ได้แวะดิ สามแยกวังชมพูเหรอ
อายาย
เครื่องเนื้อไม่มีแถวนี้ กลับเลยพี่น้อง ออกมาเจอถนนใหญ่เลยนะพี่น้องนะ ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
เพชรบูรณ์ปูนสเปซ
อืม ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะพี่น้องเด้อ
ตลาดยังไงน่าจะมีเขียง
อืม
เขียงหมูก็ยังบ่มีเนาะ
มีมี
บอก
เออข้างในพวก
อืม
เบิ่งอยู่ไอ้บอกไอ้หล่ะเบิ่งอยู่
เออมีเขียงหมูน่าจะมีเขียงเนื้อ
อย่างเนี้ยอยู่สามแยกวังชมพูฮั่นเราเราบอกว่า ข้ามทางไปหารถเลยพี่น้องเลย รถหลายหลายเด้อ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เข้ามาเลยนี่ เดินตามผู้ใหญ่รถไม่ชนนะครับ <laughs>
ไม่ได้ เดี๋ยวเรียกขาเตียง
ไป
นี่
เออเดี๋ยว ไปแล้วหยิบไปเลย คว่ำเลย
ก็แบ่งกันไง
ถึงรถแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงรถเราแล้วนะครับ นี่พี่น้องตลาดอะ ตัวเมืองเพชรบูรณ์ครับนี่ ตัวเมืองเพชรบูรณ์ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ